นี่แหละครับมุมนี่แหละครับอุโมงค์ต้นไม้ที่ผมถ่ายรูปลงนะครับ เออถ้าผู้ใดมีมือถือนี่ลองถ่ายเบิ้งแล้วซูมซูมให้หมดถ่ายนะทุกคนมันจะงามมาเบิ้งว่าเพิ่นยังตัดอยู่บ่ตัดยังเรือยังเก็บไว้ อุโมงค์ต้นไม้ยังเป็นอุโมงค์ต้นไม้อยู่บ่อุ้ยโอ้โหเห็นตะโคนมันเห็นบ่น่ะ โคนต้นไม้บักใหญ่เลยเพิ่นขุดออกเออมันโอ้เสียดายเสียดายพุ่นนะพุ่นนะ เสียดายเสียดายต้นไม้เอาไปเฮ็ดหยังนี่ สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมถนนไทยแลนด์ <laughs> กับแอดมินบ้านเฮาอีกแล้วมื้อนี้จะพาทุกคนขับรถกิโลชมวิวไปเบิ้ง จุดที่ผมถ่ายรูปโพสต์ไปแล้วคนสนใจบักอย่างคักเลยมองใดมองใดมองใดเออในรูปที่ผมโพสต์ไปก่อนหน้านี้ก็คือรูปอ่าอุโมงค์ต้นไม้นี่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 อุโมงค์ต้นไม้ ตอนนี้ผมก็อยู่สามแยก ส้มปล่อยสามแยกบ้านน้อยสามแยกโนนดินแดงพ่อใหญ่เฮ็ดหยัง <laughs> พ่อใหญ่เราไปสั่นเลยบอกโอ้โห พ่อใหญ่พาแม่ใหญ่ อ่าขับรถ พาไฟแดง <laughs> เอาขับขี่ปลอดภัยพุ่นอ่ะพุ่นย้อนขึ้นไปพุ่นอีกต่างหากเออพุ่นมันย้อนขึ้นไปพุ่นเอาละครับทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งถนนที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ซึ่งผมโพสต์ไว้คนสนใจหลายหลายอยู่อำเภอโนนดินแดงเอ้ยอำเภอละหานทราย เอ่ออำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ไปเบิ่งว่าวันนี้น่ะวันที่ สามเออวันที่สามแล้ววันที่สามมีนาสองห้าหกหก มัน จะคือเก่าเออเพราะว่าเขาเฮ็ดถนนนี่แหละครับผ่านถนนที่กำลังขยายสี่เลนอ่าช่วงอำเภอโนนดินแดงไปหาอำเภอละหานทรายอยู่ตอนนี้ เป็นจังไดแน่ ผมว่ายังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วดอกยังเฮ็ดบ่ทันได้แล้วเพราะว่า ผิวถนนนี่ยังเป็นหลุมเป็นบ่ออยู่เลยอ๋อน่าจะอีกบ่โดนน่าจะอีกบ่โดน ให้กำลังใจเพิ่งบรรยากาศไว้น้ำกันผม <laughs> เหมือนคือเขาจะบ่เว้าถึงรายละเอียดลึกกว่านี้อ่ามันเป็นจังไดนั่น หลายคนรู้ดี <laughs> นี่นะร้อยเขตนี่ข้ามเขตข้ามเขตแล้วทุกคนข้ามมาในเขตอำเภอละหานทรายแล้วเออถนนเห็นบ่หูกอกลาง มุมนี้ก็จะถ่ายดูดูเพราะว่ามันอยู่ใกล้บ้านเนาะพี่น้องเนาะ อัปเดตมาเบิ่งมันจะแล้วยามใด นี่นะครับเฮ็ดมาฮอดนี่ละ ประมาณนี้ทุกคนถนน ตรงนี้ผมคิดว่าอีกว่าโดนดอกอาจจะเป็นสี่เลนกันตรงนี้ตอนนี้ยังเป็นสองเลนอยู่ มาฮอดไฮไลท์อีกแล้วจักจะเป็นไฮไลท์หรือบ่เป็นไฮไลท์นะโค้งนี่ ทุกครั้งก็จะมีด่านตรวจนี่แต่ว่าหลายๆคลิปก็จะบ่พอคลิปนี้ก็ จะบ่พอ <laughs> คลิปนี้ก็บ่พอด่าน เลยโค้งมามันอันตรายเนาะเราผิวถนนตรงนี้ เอ้ยผมว่าน่าจะเจ้านี่เจ้าหน้าที่น่าจะเฮ็ดเนาะ ได้ๆแบบคือความสำคัญตรงนี้โค้งว่านี่เป็นโค้งที่อันตรายมากๆเลยอันตรายแบบผิวถนนน่ะผู้ใดที่ใส่รถผ่านถนนสายเนี่ยจะฮู้ดีว่าผิวถนนเมื่อสักครู่เนี่ยโค้งที่ตำรวจตั้งลานดีๆเนี่ย บ่เรียบบ่ดีเลยนะฮะเฮ็ดเนาะผมว่าเฮ็ดจักน้อยเนี่ยประมาณร้อยเมตรเนี่ยผมว่าเฮ็ดเถาะเนาะให้มันแบบผิวถนนดีๆพี่น้องที่ขับรถผ่านไปผ่านมาจะได้ครับ ขับแต่ด้วยความมั่นใจแหละบ่เกิดอุบัติเหตุนะทุกคนนะเนาะ เข้ามาในเขตอำเภอละหานทรายมื้อนี้จะบ่พาทุกคนลัดเลาะเนาะจะแล่นตรงเลย มาเบิ่งว่าไฟแดงอำเภอละหานทรายนี่มันหลายขนาดไหน เออเราก็ได้ให้พาพี่น้องเบิ่งชุมชนในอำเภอละหานทรายพร้อมอ่ามันเป็นจังไดแน่บางท่านเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอาจจะคิดฮอดบ้านเนาะทุกคนเนาะนี่เอออำเภอละหานทรายนี่ก็เป็นอำเภอที่ใหญ่ใหญ่โตนี่ร้านค้าร้านขายก็เต็มอยู่เอาอย่างเนาะนี่นี่อย่างเนาะนี่ไม่ใหญ่ระมัดระวังเด้อ เออระมัดระวัง <laughs> โอ้ห่างอย่างนี่ ที เอฟ จี บอกหรืออย่างนี่บขส ลักซ้ายมือนี่บขสละหานทรายทุกคน เออเขาเลยบขสละหานทรายมานี่กับบรรยากาศอัน ในเขตเทศบาลของอำเภอละหานทราย ว้าใหญ่โตมากมายผู้คนเยอะแยะเลย <laughs> หลายคนนี่ เอฟ ซี แฟนเพจนี่อยู่ละหานทรายคือจะเห็นบรรยากาศเราเห็นคือจะเกินฮอดบ้านเนาะอยากให้พี่น้องเบิ่งเห็นงานอยู่ไกลนะอยู่ไกลบื้อนอเรีย <laughs> เลี้ยวขวาทุกคนเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งอุโมงค์ต้นไม้ต้องเลี้ยวฝัวเลี้ยวขวาเลี้ยวซ้ายก็ไปอำเภอประคำหรือไปโคราช นี่เลี้ยวขวาเลี้ยวขวานี่เขาเอิ้นแยกยังตรงนี้น่าจะเป็นอ่าแยกวัดโพบ่วัดโพทรายทอง อ่าถ้าตรงไปกับเขาชุมชนหรือเขาหมู่บ้านพุละ อำเภอละหานทราย นี่วัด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  เอาติดไฟแดงอีกแล้ว เลี้ยวซ้ายแยกข้างหน้านี่เขาก็ไปอำเภอนางรองเออไปอำเภอนางรอง ขวามือนี่ก็เป็นตลาด ตลาดเทศบาล ตำบลละหานทรายอำเภอละหานทรายจังหวัดบุรีรัมย์ คาเฟ่แดงนี่ล่ะเออสังเกตหลังๆมาท้ายคลิปนี่อ่า อ่าเยาวชนนี่ขับรถพาไฟแดงตลอดเลยเด้อเออจัดการเลยนะตำรวจ <laughs> น้องๆขับรถเขาเขาลบกฎจราจรนี่อุ้ยขวามือนี่ก็เป็นสระหนองปลือต้นซากุระโอ้งามมากเลยเดี๋ยวต้อง ต้องมาถ่ายรูปแล้วต้องมาถ่ายรูปแล้วเออบรรยากาศดีแน่นอนยามแลงอยู่สระหนองปลือนี่ บรรยากาศโอติดอีกแล้วไฟแดงไฟแดงละหานทรายหลายหลาย อึบอึบอึบ นี่ถ้าเกิดอ่าผมลัดมาก็จะมาโพตรงนี้แหละโพแยกนี่แหละ แต่มือนี้บ่พาลัด ถ้าขี่รถติดไฟแดง ออกมาออกมานี่เด้อพี่น้องโปรโมทร้านหมูจังหน่อยนะ ร้านอ่าจุ๊บแจงเวดดิ้งนี่จุ๊บแจงเวดดิ้งเนาะ ละหานทรายก็คือ จัดงานแต่งครบวงจรติดต่อมาเบิ่งมุมนี่แหละไปหาได้ในไอ อ่าเพจ Facebook เด้อจุ๊บแจง เวดดิ้งเวดดิ้งจุ๊บแจงนี่แหละ <laughs> นี่มาฮอดแยกนี่ก็ติดไฟแดงจักวิพุ่นแปดสิบวิโอ้ยติดไฟแดงตลอดเลยเลี้ยวซ้ายนี่ก็ไปเขาพนมรุ้ง เออผู้ใด บ่เคยมาเที่ยวเขาพนมรุ้งก็เชิญชวนมาเที่ยวมาเล่นมาหยามมาเบิ่งมาถ่ายรูปประวัติศาสตร์ อุทยานแห่งชาติประวัติศาสตร์เขาพนมรุ้งเออสามารถตรงไปออกทางหลวงหมายเลขสองสี่ได้
จะไม่เรียก
โอ้ไปได้เนาะนี่เนาะแม่แม่สาวสาว สาวสาวๆขี่ซาเล้ง เออสาวๆออกตัวแล้วรอดไหวบ่เนาะรอดบ่เนาะแม่แม่รอดบ่เนาะ <laughs> ตรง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 ไปเบิ่งว่าไอ้ภาพที่ผมถ่ายไว้ก่อนที่จะเฮ็ดถนนน่ะนะอุโมงค์ต้นไม้น่ะมันยังอยู่หรือบ่ <laughs> นี่อีกหนึ่งกิโลอีกหนึ่งกิโลที่เพิ่นขยายถนน เพราะว่าตอนเนี้ยเพิ่นกำลังจะขยายถนนเป็นสี่เลนนะออกจากอำเภอละหานทรายมุ่งหน้าไปหาอำเภอบ้านกวดนี่ทุกคน มาเวิงว่า อุโมงค์ต้นไม้ยังอยู่ดีไหม <laughs> เพราะเพิ่นเฮ็ดถนนเนาะเฮ็ดถนนเพิ่นน่าจะตัดออกนะทุกคนเออบ่ได้เอากล้องใหญ่มาถ่ายซูมมึงมุมนี่จริงๆจริงๆยังอยู่นะทุกคนจริงๆยังอยู่นะนี่ให้เบิ่งอยู่บ่นี่เห็นบ่ถนนสี่เลนโอ้โห อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์เอออย่าเพิ่งน้อยใจเด้อจังหวัดอื่นจริงๆจังหวัดอื่นก็เฮ็ดถนนคือกันเด้อเพียงแต่ว่าผมบ่ค่อยได้ถ่ายเออเดี๋ยวมือหลังมือหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งว่าจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เฮ็ดถนนอลังการคือกัน มานี่นี่นี่ มาเบิ่งว่าเพิ่นยังตัดอยู่บ่ตัดยังเรือยังเก็บไว้ อุโมงค์ต้นไม้ยังเป็นอุโมงค์ต้นไม้อยู่บ่อุ้ยโอ้โหเห็นตะโคนมันเห็นบ่น่ะ โคนต้นไม้บักใหญ่เลยเพิ่นขุดออกเออบ่แม่นตัดหรือบ่ตัดแล้วมั้งนี่มุมนี่จริงๆมีอยู่สองมุมทุกคนมุมนี่แหละมุมนึงที่เป็นอุโมงค์ต้นไม้ ส่วนมุมที่ผมถ่ายนี่เป็นมุมนี่ตอนนี้ <laughs> ตอนนี้อ่า อหย่างล่ะแห้งแล้ง บ่เขียวชะอุ่มนะเพราะว่าภาพนั้นรู้สึกว่าผมจะถ่ายช่วงฤดูฝน เห็นบ่ทุกคน ผมว่าในอนาคตนี่ในอนาคตนี่ถ้าเป็นซีเลนนี่บริเวณนี่นะก็จะบ่เหลือกันบ้างนี่นี่แหละครับมุมนี่แหละครับอุโมงค์ต้นไม้ที่ผมถ่ายรูปลงนะครับ เออวิดีโอออกมาแล้วมันต้นไม้มันแห้งแล้งเนาะทุกคนต้นไม้มันแห้งมันเหี่ยวนี่แหละ ตรงนี้เลยครับถ้าผู้ใดจะจอดถ่ายรูปจอดยากมากเลยรถมันหลายทางมันแคบอยู่บริเวณหน้ากรมทหารพรานที่ยี่สิบหกนี่ครับอำเภอละหานทรายเห็นไหมยังมีอยู่นะครับ มุมต้นไม้นี่มุมต้นไม้หลายคนมองว่าโอ้ยเบิ่งในภาพมันคืองดงามแท้ตอนนั้นมันเขียวชอุ่มแล้วผมถ่ายเนี่ยตอนนั้นรถบ่มีเออนี่เห็นบ่เห็นบ่โอ้มันหายหมดแล้วมีน้อยเดียวมีน้อยเดียว เพราะว่าเขาเฮ็ดถนนเจ้าหน้าที่เพิ่นเฮ็ดถนนเดี๋ยวผมจะพารถอ่ากลับกลับรถไปเบิ่งไปเบิ่งอีกจักหน่อย เพราะว่าน่าเสียดายนะน่าเสียดายที่ อืมเนาะเฮ็ดถนนสี่เลนตัดออก ซึ่งต้นไม้นี่ก็โอ้หลายสิบปีมั้งต้นเรานี่น่ะ นี่ก็ไปเบิ่งมุมนี่ก็เป็นมุมอ่าอุโมงค์นี่ทุกคนนี่ครับ มองถ้าใส่กล้องดีๆถ้าทุกคนผู้ใดที่มีกล้องดีๆนะกล้องดีๆเลนซูมนะครับซูมเหมือนกระบอกนี่มุมนี้ได้มุมภาพ อุโมงค์ต้นไม้ที่สวยงามมือนี้เสียดายบ่ได้เอากล้องใหญ่มา เออ ถ้าผู้ใดมีมือถือนี่ลองถ่ายเบิ่งแล้วซูมซูมให้หมดถ่ายนะทุกคนมันจะงามผมแนะนำการถ่ายภาพไอ้มุมอุโมงค์ต้นไม้ถ้ามีโทรศัพท์เนาะ ทุกมือนี่โทรศัพท์มันสามารถซูมได้ซูมให้มันเยอะๆแล้วก็ถ่ายกดเข้าไปไปอยู่ไปอยู่ไกลๆแล้วก็ถ่ายเข้ามาเป็นอุโมงค์ต้นไม้แต่อย่างที่เห็นนี่ทุกคน ใบไม้แห้งเหี่ยวมือแล้วแต่ว่าถ้าเกิดถ่ายให้อืมผมเสียดายเนาะถ้าเกิดอัน เอากล้องใหญ่มานำนี่จะถ่ายเบิ่งเลยว่าไอ้ต้นไม้ที่ผลิใบออกเนี่ยที่ว่าฤดูมันเปลี่ยนไปแล้วเนี่ย ต้นไม้พัดใบเนี่ยมันก็งามได้คือกันเนอะแต่แต่นั่นแหละทุกคนอย่างที่ว่ามันเหลือหน่อยแล้วมันบ่หลายคือแตะกอน แตะกอนนี่หลายหลายอันยาวฮอดพุ่นเนาะเพราะตอนนี้เจ้าหน้าที่เพิ่นเอ่อตัดต้นไม้โอ้เอ้ยตัดต้นไม้เพื่อจะเฮ็ดถนนในอนาคตนี่ผมว่าตรงนี้กันบ่น่าจะเหลือนะเนี่ยเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดถนนสี่เลนเนาะถ้าเฮ็ดถนนสี่เลนก็จะน่าจะตัดออกแล้วต้นไม้โอ้เสียดายเฮานี่ละบรรยากาศที่ผมถ่ายไว้ก่อนหน้านี้โพสให้ทุกคนในเบิ่งตอนนี้เฮ็ดเป็นถนนสี่เลนแล้ว เออ นี่ต้นไม้ต้นไม้ห้อยเพิ่นตัดออกเห็นบ่หัวมือเฮานะซ้ายมือกับแม่น นี่ คนต้นไม้หัวมือซ้ายมือนี่นี่เห็นบ่เพิ่นตัดออกแล้วเห็นบ่นี่ต้นไม้ที่ผมถ่ายรูปลงนี่เห็นบ่นี่เพิ่นเพิ่นตัดออกแล้วนี่ครับ เห็นบ่หลายต้นเลยพุ่นกับแม่นพุ่นฟังพุ่นกับแม่น เออนี่เพิ่นเฮ็ดเฮ็ดถนนเพิ่นก็เลยต้องตัดออกเห็นบ่ห้อยตัดโอ้เสียดายเสียดายพุ่นน่ะพุ่นน่ะ เสียดายเสียดายต้นไม้เอาไปเฮ็ดหยังนี่ ต้นไม้นี่ผมอยากรู้ว่าเป็นของกรมทางบ่หรือว่าของเป็นนี่ยังนี่กรมทางทางหลวงบ่ กำลังเฮ็ดถนนอยู่อ้าวสู้ๆเด้อลูกพี่เจ้าหน้าที่เฮ็ดถนนขยายถนนสี่เลน <laughs> อีกบ่โดนนะ ผู้ใดที่ผ่านไปผ่านมาแวะมาถ่ายรูปได้ก็ระมัดระวังรถให้เป็นช่วงเวลากันแล้วกันนะช่วงประมาณช่วงเช้ามั้งเช้าๆรถบ่ค่อยหลายดอกลองมาถ่ายเบิ่งผมว่างามอยู่ก่อนที่มันจะบ่เหลือนะครับเพราะว่าจะเป็นที่ถนนสี่เลน <laughs> เอาได้ขอสรุปได้บทสรุปแล้วว่า อันถนนสี่เลนตรงนี้จะเฮ็ดให้บ่มีอุโมงค์ต้นไม้ในอนาคตนะแต่ก็ต้องเฮ็ดถนนเพราะว่าจะได้ขยับขยายออกให้ถนนกว้างขึ้นเออ แล้วก็บอกให้พี่น้องทราบว่าตรงนี้แหละครับที่ผมถ่ายรูปลงไว้ก่อนหน้านี้เห็นหลายคนสนใจหลายหลาย <laughs> เอาก็ประมาณนี้นะครับ อี พี นี้ผมมีอย่างพามาเบิ่งหม่องอุโมงค์ต้นไม้ที่ทุกคนกดแชร์ <laughs> ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามเพจถนนไทยแลนด์นะและช่อง YouTube ฝรั่ง Channel กดไลค์กดแชร์ออกไปหลายๆผมจะได้พาไปเบิ่งบรรยากาศทุ่งทองถนนทั่วประเทศไทยเอาทุกคน สุขสำบายดีอยู่ดีไหมครับผมสวัสดีครับ